ภาพล่าสุดบุตรสาวกบสุวนันท์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวซุปตาที่อบอุ่นอยู่ไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับกบสุวนันท์และบรู๊คดนุพร โดยหลังจากที่ทั้งคู่ได้เข้าสู่พิธีวิวาห์กันไปเกือบ 20 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็มีทายาทโซ่ทองคล้องใจด้วยกันถึง2คนแล้วนะคะ ได้แก่น้องณดาผู้เป็นพี่สาว และน้องณดลผู้เป็นน้องชาย ที่คุณพ่อคุณแม่นี้ทั้งรักและห่วงมากเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะเต็มไปด้วยความสามารถแล้ว ยังหน้าตาดีไม่เบาด้วยล่ะค่ะ และล่าสุดคุณแม่กบก็ได้โพสต์รูปภาพบุตรทั้งสองลงใน IG ซึ่งงานนี้เหล่าชาวเน็ต ก็ต่างโฟกัสไปที่น้องณดาเพราะดูโตเป็นสาวขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ทั้งส่วนสูงที่ดูเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญยังฉายแววความสวยตามคุณแม่มาติดๆ งานนี้คุณแม่กบก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า แม่ชอบรูปนี้ พี่ณดาดูเป็นสาวแล้ว แน่นอนว่าทางชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของน้องณดากันอย่างรัวๆ อย่างเช่น เห็นอย่างนี้แล้วอนาคตนางเอกคงไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวย แล้วดูเหมือนว่าน้องณดาบุตรสาวแม่กบ ที่ตอนนี้อายุ9ขวบแล้วนั้น จะยิ่งฉายแววความสามารถ เพราะว่าล่าสุดนอกจากจะได้เห็นน้องณดา ที่หันมาเล่นแอปพลิเคชัน ออกมาโชว์การเต้นให้พี่ๆได้เห็นแล้ว ยังได้เห็นอีกมุมน่ารักน่ารักของน้องณดาที่ cover เป็นเกี้ยว ตัวละครที่แม่กบ เล่นในละครเรื่อง อุ้มรักเกมลวง บุตรสาวคุณแม่น่ารักมากๆจริงๆค่ะ ลิปซิงเสียงแม่กบได้ตรงเป๊ะ และที่สำคัญคือ inner นักแสดงมาเต็มๆ อ้าปากตรงเป๊ะทุกคำ จนแม่กบถึงกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า บุตรสาว ปราณีแม่ด้วยค่ะ นี่แหละค่ะที่เรียกว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ